ทุกสิ่งคนและในตอนนี้เจ้า
มีเด็กทำซองจุ่มมาให้นะคะ
ต่อยพระเอกเรากระเด็นปลิวไปซะไกลเลย ส่วนทางด้านแม่สาวรีเบคก้าที่เห็นว่าพ่อหนุ่มเลไว้มาโดน
เขาเอามาให้
ด้วยความ
แล้วเขาบอกว่า
ในตอนนี้เธอก็ได้
ให้พี่แพทเปิด แล้วก็อัดคลิปให้หนูด้วย
พูดออกมา
ดูซิว่าจะได้อะไร
มันน่ะเป็นความผิดของพี่ทั้งหมดเลยเพราะว่าพี่ยอมพูดเรื่องที่ฟังฉันออกมาก็เลยทำให้หนูและก็ทำพี่เลไว้น่ะ
ทำได้น่ารักด้วยนะ
ซึ่งในตอนนี้ทางด้านพระเอกก็ได้ถูกเจ้าปีศาจตะโกนโจมตีอย่างหนักเลยนะครับในขณะที่พ่อหนุ่มเลไว้กำลังถูกอัดอยู่ฝ่ายเดียวในตอนนี้เขาก็ได้ใช้เวทที่มีชื่อว่า Sigma Material Encoding Material Code Decoding Processing ซึ่งในตอนนี้ออร่าของพ่อหนุ่มเลไว้นั้นก็ถูกสีฟ้าน้ำแข็งก็ได้กลายเป็นสีแดงพร้อมกับที่ในตอนนี้ขาของเจ้าปีศาจก็ได้ถูกแช่แข็งทางด้านมันที่ยังไม่คิดยอมแพ้เนี่ยก็ได้ต่อยดาบของพระเอกไปแต่แล้วทว่าดาบมันก็ไม่หักนะครับแลกกับการของมันเองที่ได้ถูกแช่แข็งทางด้าน
หอมมากด้วยนะทุกคน
ว่าเป็นแบบนี้นี่เองฉันเนี่ยเข้าใจแล้วแกน่ะเป็นคนแบบไหนกันไอ้เจ้าจอมเวทดาบของมันมันน่ะโคตรสุดยอดเลยและหลังจากที่พูดจบในตอนนี้เจ้าปีศาจก็ได้ถูกแช่แข็งทั้งตัวแล้วนะครับส่วนทางด้านพ่อหนุ่มเลไว้ที่ในตอนนี้เขาได้ถูกเวทมนต์ไปจำนวนมากเนี่ยก็ดูเหมือนว่าร่างกายของพระเอกเราจะทนรับไม่ไหวนะครับซึ่งในตอนนี้พ่อหนุ่มเลไว้ก็ได้
มีซองจุ่มแล้วก็มีซองอีกซอง โอเค มีอะไรอีก
แต่แล้วทว่าทางด้านน้องมาเรียก็ได้จับไหล่ไว้
ดูสิ
ก็ได้พูดนะครับว่า
สี
ไหมว่าทั้งหมดนี้นะเกิดขึ้นเพราะพี่
แดง
แบบนั้นไม่สนใจความรู้สึกของคนอื่นทำตัวทีวีจังเลยนะมันเนี่ยดีใช่ไหมล่ะกับท่าทางเศร้าหนูเนี่ยเป็นนักเรียนดีเด่นคนรอบข้างเขาก็น่าจะเอาใจทางด้าน
ช่วงนี้เขาฮิตจุ่มกัน
นะครับว่าเธอไม่รู้หรอกว่าฉันเนี่ยใช้ชีวิตด้วยความรู้สึก
หลานก็เลยเล่นจับทำซองจุ่มเล่นกับเขาบ้างนะคะ
ตอนนี้น้องมาเรียทนไม่ไหวกับความงี่เง่าของแม่สาวรีเบคก้าเนี่ยในตอนนี้เธอก็ไม่รอช้า
อะไรเอ่ยด้วยนะ
พี่สาวไปหนึ่งทีพี่น่ะ
สัญลักษณ์
ชัดเลยก็แค่ทำตาม
อะไรเอ่ย
นั้นแหละหนูเนี่ยไม่ได้ขอซะหน่อยเป็นเพราะพี่นั่นแหละที่ใส่ใจไม่เข้าเรื่องก็เลยทำให้หนูเนี่ยโดน
อะไรเอ่ยอยู่ในซองเปิดออกมามันคืออะไร
ว่าหนูน่ะเป็นน้องสาวพี่ให้ในเรื่องแม่สาวรีเบคก้าที่ได้ฟังเช่นนั้นเนี่ยเธอก็ไม่รอช้าเลยนะครับทำการผลักน้องมาเรียล้มลงไปนอนกับพื้นพร้อมกับที่ในตอนนี้เธอก็ได้ขึ้นคร่อมเพราะดูเหมือนว่าในตอนนี้ทั้งสองพี่น้องกำลังจะปรับความเข้าใจที่ดีนะครับซึ่งในตอนนี้แม่สาวรีเบคก้า
สีแดง
ว่าใน
มันคืออะไรไอศครีมเหรอ
ทางด้านแม่สาวลิเซียในตอนนี้เธอก็ได้ทำการพาเอวาเนี่ยออกมาด้านนอกทางด้านเอวา
ทำเก่งแล้วก็ทำได้น่ารัก ไอเดียหัวคิดสร้างสรรค์มากนะคะ
ก็ได้ตอบกลับมานะครับว่าเขานั้นก็เป็นแค่ผู้ชายคนหนึ่งที่ลุ่มหลงปีศาจในตัวเองจนเกิดความริษยาขึ้นก็เป็นแค่คนโง่คนหนึ่ง
เข้าใจทำนะเนี่ย <laughs> ได้ไอติมนะจ๊ะ
แต่แล้วทว่าในระหว่าง
สีแดงนะคะ
ซึ่งทางด้านแม่สาวลิเซียก็ได้บอกไปว่าเธอเนี่ยถอยมาซะการรบรุ่นนี้น่ะกำลังจะเริ่มแล้วและในตอน
นี่